สวัสดีเจ้า สวัสดียามสายค่ะ อันพาเข้าป่าหาเห็ดนะคะ ลืมเสื้อแขนยาวค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่ายุงจะรุมประชาทัณฑ์ไหมนะคะ เดี๋ยวเราเลาะดูนะคะ ก็น่าจะมีบ้างเล็กน้อยนะคะ มันเป็นความผิดพลาดทางเทคนิค <laughs> ก็ถ้าจะย้อนกลับไปเอาเสื้อมันเสียเวลาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเลาะดูเห็ดกันเนาะ นี่เจอแล้วเจอแล้วนะคะ นี่บานเพลอยู่นี่นะคะ อ่า อันนี้ฮ้องว่าเห็ดลมหรือเห็ดหอมนะเจ้า เห็ดลมหรือเห็ดหอมนะ เห็ดตะไคร้นะคะ เจอแล้วเจอแล้วอีกหนึ่งดอกนะคะ บานพะวอเพเว่เลยนะคะ เนี่ย แม่บอกให้อันเอาตีนมันออกนะคะ เพราะว่าเขาจะได้เป็นเชื้อต่อไปนะคะ วันนี้ดอกงามขนาดเลย เขียวอื้อฮือเลยเนี่ย นะคะ เห็ดไข่หรือเห็ดหอมหรือเห็ดลมนะคะ หอมนะคะเพื่อนๆ เก็บดอกนี้เสร็จก็จะกลับบ้านกันเลยนะคะ อันไม่กล้าเข้าไปลึกมากๆนะ เพราะว่าไอ้ไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาเนาะ ยุงป่าก็ค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้บ่หมานจักเต้าใดนะจ๊ะ ได้สี่ดอกนะคะ เดี๋ยวอันจะเอาไปจี่นะคะ <laughs> เก็บเข้ามาแล้วค่ะ ล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยก็ย่างบนเตาแก๊สก็ได้เนาะ ถ้าเยอะๆก็ย่างบนเตาถ่านมันจะหอมนะคะ เห็ดหอมจี่ค่ะ